หมวด หนึ่ง การจัดตั้งกองอาสารักษาดินแดน มาตรา สี่ ให้จัดตั้งกองอาสารักษาดินแดน เป็นองค์การขึ้นอยู่ในกระทรวงมหาดไทย มีฐานะเป็นนิติบุคคล เรียกว่า กองอาสารักษาดินแดน มาตรา ห้า กองอาสารักษาดินแดนแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง ส่วนกลาง สอง ส่วนภูมิภาค มาตรา หก ให้มีกรรมการคณะหนึ่งจำนวนไม่น้อยกว่า สิบ คน และไม่เกิน ยี่สิบ คน เรียกว่า คณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดน ประกอบด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นรองประธานโดยตำแหน่ง ส่วนกรรมการอื่น เลขาธิการ และรองเลขาธิการนั้น ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้แต่งตั้ง และถอดถอนโดยอนุมัติคณะรัฐมนตรี มาตรา เจ็ด คณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดน มีอำนาจและหน้าที่จัดและดำเนินงานกองอาสารักษาดินแดน โดยทั่วไปตามนโยบาย และวิชาทางเทคนิคของสภาความมั่นคงแห่งชาติ และวางระเบียบและข้อบังคับสำหรับกองอาสารักษาดินแดนดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดวิธีรับสมัคร วิธีคัดเลือก และการให้ออกจากสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สอง กำหนดยศชั้นของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สาม กำหนดเหล่าของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สี่ กำหนดหลักสูตร การอบรม และการฝึก ห้า กำหนดการใช้จ่ายและงบประมาณของกองอาสารักษาดินแดน หก กำหนดการเก็บ รักษาและการใช้อาวุธ มาตรา แปด กองอาสารักษาดินแดนส่วนภูมิภาค ประกอบด้วยกองอาสารักษาดินแดนจังหวัด และกองอาสารักษาดินแดนอำเภอ ตามชื่อท้องที่ได้ประกาศตั้งขึ้น มาตรา เก้า ตำแหน่งผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่ตลอดจนอำนาจการปกครองบังคับบัญชา รวมทั้งการกำหนดอัตรากำลังของแต่ละหน่วยในกองอาสารักษาดินแดน ให้กำหนดโดยกฎกระทรวง มาตรา สิบ วินัยและการลงโทษผู้กระทำผิดวินัยของเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสาศึกษาดินแดน ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยวินัยกองอาสารักษาดินแดน มาตรา สิบเอ็ด การเข้าเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ให้กระทำโดยวิธีรับสมัครผู้อาสา แต่ถ้าในท้องที่ใดไม่มีบุคคลสมัคร หรือมีบุคคลสมัครไม่เพียงพอตามความต้องการ จะกำหนดให้ท้องที่นั้น มีการเรียกบุคคลให้สมัครเพื่อคัดเลือกเข้าเป็นสมาชิกโดยพระราชกฤษฎีกาก็ได้ และผู้ที่รับสมัครหรือได้รับการคัดเลือกเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน มีสิทธิและหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ นับแต่วันได้รับสมัครหรือได้รับการคัดเลือก